เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนท่านเลยนะครับวันนี้อยู่ผมกดพิเซลและในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Melon Sandbox จะเป็นเกมแนวกระบะทรายทำอะไรก็ได้เหมือนกระบะทรายเล่นอะไรดีวะคิดไม่ออกเลยเล่นเครื่องจักรดีกว่าไอ้นางเรียนวิศวะพออยากเป็นหมอเครื่องแรกก็เป็นเครื่องทรงตัว อันนี้มันสามารถล้มได้นะเนี่ยตีอันนี้ไปข้างบน เดี๋ยวยึด แล้วก็เราสวิตช์ มันจะล้มไม่ได้อะ ให้ตั้งนิ่งอย่างนี้เลย เหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะล้อรถเปิด มันก็จะ มันจะไปเลย ไปเลย อืมปรับขึ้นได้อีก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเอา โอ้โห หนึ่ง อี อะไรวะ เร็วนะเร็วเร็วเร็ว เร็วจนดีได้เลย ไอ้ตุ๊ดได้มันหายไปไหน เออ ไอพ่นจะรวมอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะ โอ้โห เราสปีดไม่ได้เหมือนกันเรา หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านล้านล้านพันล้าน เขาเรือหนึ่งหมื่น เฮียหายไปแล้ว อ่ะ ไอพ่นส้นตีเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไอพ่น ไอพ่นสี่แฉก เวลากดไปมันก็จะ อ๋อ ไอพ่นอันนี้มันจะบังคับให้ มันอยู่ตรงกลางเสมอ มันจะไม่เฉไปเฉมาเหมือนนั้นเนี่ยไอพ่นแรงดัน ผมไม่ทำอันนี้แน่เลยมาจี้จำ ดูมันดูมันดู แล้วมันแรงดีพวกนี้อ๋อ ใช่หนึ่งหมื่น ดีที่เราไปดาวอังคารเอาแล้วนะ เฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยปรับออโต้ดิไอ้นาง โอ้โห พุ่งได้เลย อืมโอ้โหสลายอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดัน เฉีย เฉียเฉียเฉีย เฉีย คือเครื่องมรณาบิดามารดาไปยืนที่จุดยุทธศาสตร์มารดา เฉีย เฉียเฉียเฉียโอ้โห เฮียฮะเฮียยืนดีๆ เดี๋ยวกูตี ไป เออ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 เรียบร้อย เซฟเลย ใบพัด เปิดตรงนี้ มันจะบินไปเลย อันนี้มันจะบินตรงมันอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นปีกดิ่งพระสุธายอดเขาเลย ยอดเขาเอเวอเรสต์ ถ้าเรา ดิ่งลงไปเนี่ย มันจะล่อนเลยล่อนลงไป ล่อนมาแล้วล่อนมาแล้วไง เฮ้ยยังรอดไอ้นั่ง แค่ต้องมียาฟื้นฟู เสียบ นี่ไอ้นั่งไง มันรอดมันรอดมันรอดมันจะหนักหน่อยนะไอ้นั่ง เอาไว้ให้แน่นๆล่ะ กูโคตรหนัก อะไรน้องพร้อมจะดิ่งพระสุธาแล้วยัง ไปเลยเคโทษ นี่ เฮ้ยมันรอดอย่างนี้เลย เฮ้ย ผิดคาดผิดคาด ผิดคาด ไอ้น้อง ล่มมันล่มเลยวะ ใช้เป็นล่มได้ เชียให้ร่อนลงมา เฮีย เฮือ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 กระดูกหักกระดูกหักอ้า ให้มาดูไอ้นี่ เนี่ยหอดไฟนะไง แม่งอาจารย์ยิง รู้ไหมถ้ามันถึงตายไอ้ส้ม เพราะมึงไม่ได้ใช้หนี้ไง มึงไปใช้หนี้ก่อนมึงอะก็ไอ้ปุ่มอันนี้แล้วก็สวิตช์อันนี้ทำงานเหมือนกันเลยเชื่อมสายไฟแบบนี้แล้วก็กดปุ่ม ปึ๊บ ก็จะทำงานเหมือนไอ้ปุ่มอันนี้เลย แล้วก็ไอ้สวิตช์อันนี้ก็ทำงานเหมือนกัน แค่ต้องสับซ้ายขวา กดมาก็เปลี่ยนนี่เข้าเครื่องอันนี้ อ่าสามารถเลือกได้ เลือกเป็นอันเก่าไปแล้วกัน กดอย่างนี้ปุ๊บกดเปิด นี่ก็จะได้ปุ่มออกมา ง่ายๆเข้าใจง่ายไว้ดูเฉยๆ แต่ใช้ได้แค่นี้ ไม่ให้ดูเฉยๆโอ้กระจอก จะได้แบบนี้ไม่กากนะเป็นไฟ ไฟนี้ก็จะเป็นไฟเฉยๆแล้วนี่ก็จะเป็นประตู นี่ถ้าเราอยากจะสร้างประตูนะเราไม่ต้องสร้างอีกแล้วอ่ะ ก็มีประตูมาให้แล้ว นี่นี่ ประตูนี้ก็เข้าใจง่าย ถ้าเราปิดไว้ มันก็จะปิดแบบนี้เลยเข้าไม่ได้ อืม ถ้าเราเปิด ก็จะเข้าไปได้ทะลุได้นี่ แต่ถ้าปิดตอนที่ <laughs> อยู่เนี่ย ก็จะโดนหนีบ ตัวขาดเครื่องอะไรไม่รู้จะเป็นลูกแก้วของเราหาได้ครบเจ็ดแล้วก็จะสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรขึ้นมาได้ นี่มันเปิดไฟได้ เปิดไฟได้แล้วก็ ว่าจะใช้เป็นไฟนั่นเองผมไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย ไม่รู้เรื่องอ่ะ อ๋อคือพ่นไฟ เออใช่ใช่ใช่ ไอ้นี่ก็เป็นที่วัดระดับพื้นเอาอันนี้มา เทียบตรงนี้ เห็นไหมน้ำมันจะไหลขึ้น มันจะไหลขึ้น ไปที่วัดนั่นเอง เอาหมดแล้ว โอเคครับสำหรับเกม Melon Playground หรือว่า Melon Sandbox ไม่รู้จะพูดอะไรแหละ bye คลิปหน้าจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้